ลอยมาเลย
นี่มาเจอกับลีมินโฮเป็นยังไง
ครับ
ความลีมินโฮ
เจอกับลีมินโฮ
โอ้โหพี่ลีมินโฮหล่อมากครับผมเองก็เป็นแฟนคลับเขามาตั้งโอ้โหหลายเรื่องมากครับแล้วก็ดีใจวันนี้ได้มีโอกาสได้เจอเขาตัวจริงๆเลย
เรา
เป็นแฟนเขาเรื่องไหนมาที่สุดที่เคยดู
คิมฮัน
คิมทันไหมคิมทัน
F4 F4 F4
F4 ผมก็ดูครับแล้วก็โอ้โห ติดตามมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับเพราะว่าใช่ลีมินโฮเขาดังหลายเรื่องมาก
City Hunter
ความหล่อของเขานี่คือสุด
สุดๆครับ
เราคิดว่าเราได้ไหม
เออเทียบได้ไหม
ผมยอมสโลลาบเลยครับ นอนเลยฮะ
แต่เราบอกว่าเราหล่อสุดในซอยบ้านเราสู้เขาไม่ได้หรอ
มันแค่แถวนั้นนะครับมันแค่แถวซอยอมรแถวนั้น
อ๋อแสดงว่าออกหน้าปากซอยแล้วเราก็คือ
ไม่ได้
ทั่วไป
ทั่วไป
วันนี้ต้องยกให้พี่เขาเนาะ
ใช่ครับ ดีใจครับดีใจมากๆได้เจอเขา
อ่ะดูเรื่องการดูแลตัวเองเราเป็นยังไงคะ
การดูแลตัวเองเหรอครับก็ช่วงนี้ก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอครับเพราะเราทำงานตรงนี้ก็บางทีนอนไม่เป็นเวลาอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ ดื่มน้ำเยอะๆครับ
แต่หลายคนก็มองว่าโอ้เป็นคนโกงอายุคนหนึ่งเพราะตั้งแต่วันรักแห่งสยามจนถึงวันนี้หน้าเราก็
ครับ
ไม่
ไม่เปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนสตาร์ฟเอาไว้เลย
ไม่เปลี่ยน
โอ้สาธุครับ
เออ
ดีใจครับก็ขอบคุณที่ทุกคนแบบว่า ชื่นชมครับแต่โอ้ก็พยายามดูแลครับเพราะว่าเราทุกคนก็มีการแบบว่าถดถอยอยู่แล้วครับยิ่งแบบเวลามันผ่านไปมันก็ต้องมีบ้างครับก็ต้องมีแบบผลิตภัณฑ์หรือว่ามีวงเขาเรียกว่าการดูแลให้ครบวงจร
โอ้คิดว่าสิ่งไหนที่มันต้องดูแลเป็นพิเศษสำหรับเรา
สำหรับโอ้เน้นก็คือเรื่องผิวหน้าครับเพราะว่าเราโดนแดดโดนรังสี UV ทุกวันอะไรเงี้ยครับผมก็จะเน้นเรื่องของการแบบ ทาครีมกันแดดล้างหน้าให้สะอาด
ต้องเป็นพิเศษไหมเพราะเราค่อนข้างสมบุกสมบันกับการใช้ชีวิต
สมบุกมากครับแล้วเราก็ตากแดดบ่อยด้วยอะไรเงี้ยครับใช่
เชิญชวนว่ามีถึงงานมีถึงวันไหน
ที่7
ครับก็อยากเชิญชวนนะครับอยากให้ใครที่สนใจนะครับก็อย่าลืมมา MERZAESTHETICS นะครับ Expo นะครับที่ลานพาร์คพารากอนก็จะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่7เลยครับ
พี่โอกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อ่ะ
ดาราอักษรย่อมอ
มาเรื่อง
ครับ
โอ้ตรงนี้อะไรยังไงบ้าง
รถ
อ๋อครับก็มีโอกาสได้เห็นข่าวแล้วครับที่เขาบอกว่า ตัวอักษรย่อมอม้าก็คือผมเองนี่แหละครับเพราะว่า
เป็นโน้ต
ผมมีโอกาสได้คุยแล้วก็ได้ติดต่อกับทางตำรวจแล้วครับ
จริงๆเรื่องราวของเราเป็นยังไงเราโดนเขาสวมทะเบียนหรืออะไรยังไง
เรื่องราวของโอ้จริงๆแล้วก็คือเริ่มจากที่ผมไปซื้อรถนี่แหละครับจากคนไว้เนื้อเชื่อใจกันรุ่นพี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ ผมก็ไม่มีโอกาสได้ของก็เขาก็คืนเงินผมมาอะไรเงี้ยครับก็ แต่ว่าทะเบียนเนี่ยมันได้เป็นชื่อผมไปแล้วก็เลย มันก็เลยมี ตำรวจทางตำรวจติดต่อมาว่ารถคันนี้มีปัญหานะอะไรเงี้ยครับก็อยากให้โอ้เข้าไปให้ปากคำแล้วก็พูดถึงว่า คันนี้มายังไงอะไรเงี้ยครับ
ซึ่งแต่เราไม่ได้รถ
คือเราไม่ได้ลด
เราไม่ได้รถเพราะเรา
อ๋อได้แต่ทะเบียน
ทะเบียนก็ไม่ได้
ใช่ครับทะเบียนเป็นชื่อเราแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้รถแต่เรา ก็คุยกับทางรุ่นพี่เขาก็รับผิดชอบเราครับแล้วก็ ใช่ครับตอนนี้ทางตำรวจก็อยากให้โอเข้าไปให้ปากคำเพื่อข้อมูลครับเพราะว่าเราคุยกับทางตำรวจเขาก็บอกว่าเรา เป็นเข้าข่ายในผู้เสียหายก็อยากจะให้มาแบบว่า ให้ปากคำให้เรียบร้อย
เอาแสดงว่าเป็น
ตกใจไหมคะตอนที่ตำรวจเรียกมา
ผมก็งงครับก็ตกใจครับแต่ว่าก็คุยกับทางพี่ตำรวจที่เขาดูแลคดีนี้ครับเขาก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าฟังจากที่โอเล่ามาคือโอเป็นผู้เสียหายนะแล้วก็อยากจะ ให้โอมาให้ปากคำเพื่อช่วยในรูปคดีหน่อย
แสดงว่าโอ้ก็โดนหลอกมาอีกหนึ่งที
โอ้แสดงว่า
โอก็โดนหลอกเขาก็โดนหลอกมาด้วย
เอาเขาออกรุ่นพี่ก็
ก็คือรุ่นพี่
รุ่นพี่ก็โดนหลอกมาด้วย
โดนหลอก
แสดงว่าตอนซื้อคือทำสัญญาเรียบร้อยแล้วจ่ายตังค์แล้วแต่ว่าไม่ได้ของไม่ได้รถ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ชื่อเราไปอยู่เป็นรถไปแล้ว
ใช่ครับ
อ่ะ
แล้วอย่าง
แล้ว
หลังจากนี้คือขั้นตอนคือจะยังไงคะดำเนินการ
ขั้นตอน กระบวนการต่อไป
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรครับทางพี่คุณตำรวจที่เขาดูแลครับเขาก็อยากให้โอเขาไปให้ปากคำเพื่อเป็นประโยชน์กับคดีครับ
ไม่ได้กังวลใจอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้กังวลครับเพราะว่าเราก็เป็นคนปกติอยากไปซื้อรถนี่แหละครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าต้นขั้วเขาไปทำอะไรมาเราไม่รู้ครับเพราะว่าเราก็เห็นรถมันมีทะเบียนมีอะไรถูกต้องเราก็ซื้ออะไรเงี้ยครับ
จริงโอ้ได้คุยกับรุ่นพี่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์นะวันนี้ขึ้น
เขาก็บอกว่ามันมีการแบบว่าต้นขั้วครับคนที่ขายมาที่หลอกลวงเขามาเขาอาจจะไปปรับเปลี่ยนข้อมูลอะไรเนี้ยผมไม่ทราบครับแต่ว่าอย่างตัวโอเองโอก็แสดงความบริสุทธิ์กับทางตำรวจครับว่าเราซื้อแบบนี้นะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม
คือมันหลายทอดกว่าจะมาถึงเรา
ใช่ครับโอก็ประมาณคนที่สองครับที่ซื้อ
อืม
โอ้ขอถามว่าเราได้เงินคืนยัง
ได้เงินคืนแล้วครับ
นานนานหรือยังไปเกียร์
ก็คือเราไม่ได้มีสูญเสียอะไรเสียหายอะไรใช่ไหม
ผมไม่ได้เป็นผู้เสียหายครับแต่ว่าในรูปคดีเรามีชื่อเป็นผู้เสียหาย
ในชื่อ
จริงๆก่อนหน้านี้มันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้มั้งไหมเพราะเราก็น่าจะแบบมีรถโบราณ
ไม่เคยครับไม่เคยครับเพราะว่าเราก็เล่นมานานแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยครับ
อ่ะงั้นพี่ถามเวลาโอซื้อรถมือสองโอต้องดูยังไงบ้างตอนที่เราซื้อเพราะเราก็มี
โอ้ตอนก่อนซื้อเราก็เช็คให้ละเอียดนะครับทั้งเรื่องของทะเบียนแล้วก็ไปโอนที่ขนส่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก่อนหน้านี้ ซึ่งเราเช็คเป็นประจำอยู่แล้ว
เช็คประจำครับ
แต่แค่เคสนี้มันอาจจะ
หลุดไป
หรือยังไง
เคสนี้มันเกิดปัญหาอยู่แล้วครับแต่ว่าตัวโอเองโอก็ได้รับค่าเสียหายคืนมาแล้วโอก็เลยไม่ได้เดือดร้อนอะไร
อันนี้เหตุการณ์นี้มันตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ประมาณ2 เดือนเองครับ
ใช่เพราะว่าเริ่มจากเต็นท์รถก่อน
ใช่ครับ
เริ่มจากเต็นท์รถก่อนใช่ไหมแล้วค่อยมา
โอ้ขอ
อันนี้โอไม่ทราบ
อนุญาตถามโอ้มูลค่ามันเยอะไหมรถ
ล้านกว่าบาทครับ
โอ้รถโบราณ
อย่างนี้มันเข็ดเลยไหมโอ้เวลาแบบจะซื้อรถจะอะไรก่อนอะไรเงี้ย
ก็ทำให้เรา ระวังมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันเป็นมายังไงบางทีเราเห็นเอกสารมาถูกต้องแล้วเขาอาจจะแบบว่าไปมั่วอะไรมาเราไม่รู้
อย่างนี้มันต้องเช็คคันทุกคันที่เรามีอยู่เลยไหม
ก็เช็คครับปกติคันอื่นก็เช็คแต่มันที่มีปัญหานี่คือคันนี้คันเดียว
ก็คือหลังจากนี้ไปก็คือจะเข้าไปให้ความร่วมมือตามปกติ
ใช่ครับ
แต่ว่านี่คือยังไม่ได้ให้ใช่ไหมหรือไปแล้ว
คือได้คุยกับทางพี่ตำรวจแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีโอกาสคิวว่างเข้าไปให้ปากคำน่าจะวันสองวันนี้แหละครับ
เบื้องต้น
ไม่แต่อยู่ในวงการมา
ใช่แต่คุยกับพี่ที่เขาดูแลอยู่แล้วอะครับได้คุยประสานกันเขาก็ถามว่าเป็นมายังไงอะไรเงี้ย
คนรอบข้างตกใจมาพอบอกมีข่าวว่าเกี่ยวกับแก๊งสวมทะเบียน
เพราะพาดหัวค่อนข้างน่าตกใจ
เขาก็ตกใจแต่ผมก็อธิบายทุกคนฟังว่าเราก็แค่ไปซื้อรถแหละครับแล้วเราก็โดนเขาหลอกอะไรเงี้ย
แต่เขาพาดหัวดารามอมีเอี่ยว
เออ
ผมคงไม่มีโอกาสไปทำอะไรอย่างนั้นหรอก
ไม่แต่อยู่ในวงการมาอันนี้ถือว่าเป็นข่าวแบบขึ้นลงขึ้นศาลที่น่าตกใจสุดไหม
น่าตกใจ
เคยขึ้นมาแล้วครับศาลเคยขึ้นอยู่แต่ก็ไม่อยากไปบ่อยครับผม
อ๋อ จันจิเสียใจเลยไม่ได้เข็น
ไม่ได้
เออ ไม่ให้จันจิไปเข็นคันอื่นแทน
ครับ จันจีเหรอครับ
เออ
โอ้ต้องเข็นอีกเยอะครับผม
เพราะเธอมีหลายคันไงฉันก็นำไปเข็นคันอื่น
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่โอยินสวัสดีหน่อยค่ะ